ตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอขนขึ้นรถนะ นี่ ดูดิ ของเยอะมาก สองกระเป๋านะคะ มีเสื้อโยคะของคุณพ่อด้วย คุณพ่อจะเอาไปยืดเส้นนะคะ ก็คือแบบไป 4-5 วันแต่ขนของเหมือนแบบย้ายบ้านเลยอะ จริงๆมัน 76,000ได้นอนแล้วนะทุกคน ไปกันแล้ว เราจะไปหายายกันแล้วเช็คถ้าเราตื่นเต้นไหมคะไปหายายฮะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ย เงียบเชียว <laughs> ไปหายายตื่นเต้นไหมคะเด็กเพิ่งตื่น เราไปกินข้าวอ่ำๆกันตอนเช้า นัดเขาไว้8 โมงนะคะ ป้ายเขื่องในมาแล้วครับ เรากำลังจะไปตักบาตรกันนะคะ มีตลาดนัดด้วย
แต่เริ่มของก้อนเล็กๆคนละก้อนคนละก้อน
อร่อย
หัวแดงๆมันจักปีแล้วดิ
รู้
สาธุ
เป็นหนี้ก็อยู่และเป็นหนี้
ลูกสาธุวันเกิดค่ะ
นี่ก็คือคนโกง
อันนี้ก็คือโฉมหน้าคนที่ไปไม่ทันตักบาตร <laughs> ตามไปวัดแทน ใช่ไหม เพราะหม่ำแน่เลย
ไม่รู้แหละ
<laughs> นี่ออกมา6 โมงแล้วนะ ออกมาเร็วกว่านี้ก็คือแบบตี 5กว่าแล้วนะ เพราะว่าแม่บอกว่ามันเป็นตลาดนัด พาก็เลยแบบเดินบิณฑบาตเร็วนะ มันจะได้แบบไม่เจอปัญหารถติดขัด แม่กว่าจะให้ยายอุ้มต้องรอดด้วยของกินนะ
ไม่ยอมไม่ยอมอ่ะ
จ้า เอ๊ะ จ้า เอ๊ะ จ้า เอ๊ะ ไหนทาราจ้าเอ๋สิ จ้า เอ๊ะ อ้าว กินดู ไอ้ ไอ้ไหน
โอ้ย ร้อนนะเปล่า
ไม่ร้อนต่อแล้ว
เตะเตะเลยเตะเตะเลยเตะเตะเลย
อ่ะไปหาปู่ ไปหาปู่ ปู่ทวดแล้วก็อ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปลาเข้าไปรถกี่เหยียบ
อาจารย์
ยิ้มยิ้มยิ้มโอ้ยยิ้มใหญ่เลย
โลนึง ว่าไง โอ้ยเกาะแม่เป็นปิงเลย เอาแต่ขนมมี นี่มองตาปู่ปู่ทำปิงปิงสิปิงปิงใส่สิปิงปิงปิงน่ะ ปิงปิงสิปิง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 ทำยังไงปิงปิงปิงไหนป้อนไก่ป๊าป๊าสิ
อ่ะ
แสดงว่าปากป๊าป๊าไม่เหม็นนะ ฮัลโหลให้มีความสุขนะ
<laughs>
มีเบบีชื่อป๊าป๊าเหรอฮัลโหล
เบบีว่างูแงงูแง งูแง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 
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ นี่ไปกินข้าวเที่ยงหลังจากที่รอเจธาราตื่นตอนนี้บ่ายโมงเอ้ยไม่ใช่บ่ายสอง นอนนานมาก อะโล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 อ่ะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
แล้วมันมีต้นไม้เยอะ
วันที่30โอ้ห่างเลยไม่เรียนกัน ตรงหมอนมาให้หมูเทียน
ยังมั้งไม่ได้ไปหาปู่มั้ง หายัง
อายุใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะ
ใช้ยางออก เดี๋ยวมันมีเหล็กเดี๋ยวจะบาดไง เอ้า
เอาทำไมเอาออกล่ะตา
มันยังมีรูรั่วอยู่รูซึม
เอาแล้วก็เอาน้อยๆเอง
บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
เล่นได้
อ่ะบุ๋งบุ๋งเอ้ยเอาเอาเอา
เอาไปดูไก่ไก่มีขนโอ้โหตัวนี้ขนฟูเลยยิ่งกว่าเข้าซาลอน
เอกใช่ไหม
สิ่งที่เป็นอุปสรรคที่สุดในการใช้ชีวิตที่นี่นะคะก็คือ แมงวี <laughs> ป๊าป๊าทำอะไร
เรารู้สึกสบายมากตอนเนี้ยที่เราทำ
<laughs> วิธีหนีแมงวีอะ เมื่อญาติทุกคนมาเจอกันนะคะก็จะแย่งกันพูดรัวๆเลยนะคะอุ้ยทำไมมัสคาร่าตกลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้ ผมคงไม่ได้นอน และสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดนะคะในการมาที่บ้านทุ่งนานะคะก็คือแมวป่านะคะเรามีแมวป่าทั้งหมด3ตัว นี่แล้วนะคะ1ตัว <laughs> แมวป่านั้นนู่นนะคะนอนข้างๆหมากันเลยทีเดียวแล้วก็ตัวที่3เป็นแมวป่าทั้งหมดเลยนะคะสายพันธุ์ก็ตามที่เห็นนะคะ ชิลจัง
คือมันแหวกขึ้นมา
อโย
แม่ตามส้มมัน
เตรียมเป่าเค้กแล้ว
ท่านคุณพ่อยศศูนย์พัน คุณพันตามบางทีแหละ
มาเร็ว ปิดไฟอาพิงปิดไฟนั่นนะ
แล้วก็บอกว่าเอาแค่อันเดียว
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday, Happy birthday to you
ขอพรขอพร
ขอพรขอพรกัน
ตาพ่อเขาไม่ต้องตาพ่อเขา
ขอ
ขอให้หำหายไป
มันต้องหายอยู่แล้วนะลูก
เฮ้ย
ขอให้ตัวเองมีนม
คุณอ่ะมีนมอยู่แล้ว
เอาแบบตุ้ม
แต่มันไม่บวมไง
หายไปโดยไม่ต้องผ่าสนุก
ก็เอาฟองน้ำมาใส่
อะโหลโอเค
บวมน้ำเลย
อ้าวดูเลย เวลาบอกว่าชื่ออะไรยกมือเลยใครชื่อธารายกมือขึ้นใครชื่อธารา
ๆจ้าผูกไม่ดี เป็นมาตาแล้วมันจะคว่ำ
เอาเขาไปตามไหน shake hand ก่อน shake hand ก่อน shake hand shake hand
จะคว่ำ
นั่น
นี่ shake hand ก็เป็น
เอาก็ต้องผูกแนนเฮ็ดรวมๆไว้เพราะว่าหลานเอาไปผูกเป็นตาไว้แห้งแล้ว
shake hand ก่อน shake hand ก่อน
shake hand ก่อน shake hand ก่อน
shake hand
เอ้
โอ้ได้ดีว่ะ
เอาว่างไว้ก็ได้ขั้นเขาบ่ให้ผูกนะว่างไข่ละจับเอา เออเป็นตาแล้วเด้เขาไว้แห้งแล้วผมก็
เอาเจ้าไม่ต้องว่าเขา
เราเป็นตา
ยายเจ้าก็มาทำอ่ะ
นี่ผูกด้วยกันไม่เป็นไรเดี๋ยวหลานหน่อย
เอาแค่นี้
อ๋อเขาไม่ให้ผูกใช่ไหมเออ
เดี๋ยวเขาบ่ให้ผูก
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่า
ขอบคุณค่าสวยๆก่อนลูกขอบคุณค่าสวย
ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าพรุ่งนี้ตากับยายก็ไม่ได้อยู่
เวลาหลานมาอย่างเงี้ยมันต้องเตรียมไฟอย่างเงี้ย
อยู่ตาไม่ได้
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขา
ไม่ได้อยู่
จะนั่งอย่างเดียว
โอ้ยโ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 ย
ทนไปแต่ฮะทนไปแต่
อย่าบอกแห้งคนมาไม่ชอบหนูไม่ชอบคนพูดเสียงดังอย่าพูดแรงค่ะ บอกทวดสิปู่ทวดชอบพูดดังอ่ะ
มันได้
ปู่ทวดชอบพูดเสียงดังเหรอไม่เคยอยู่ซื่อๆดอก
ขึ้นเป็นผู้ชายคือผู้หญิงผู้ชายโอ้ยโซ่เดี๋ยวแล่นไปนี่มันว่านี่ตัว
บ๊ายบายบ๊ายบายพรุ่งนี้หนูกลับแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทำยังไงบ๊ายบายขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เก่งจังเลย
ไปเที่ยว ไปเที่ยวฮัลโหลโลโลกระบะเอาลูกรองเท้าลูกมาด้วย ไปเที่ยวไปเที่ยว รีบเลยรีบเลยจ๊ะเอ๋
น้ำทะเลค่ะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
เขาไม่มาหรอกเขารู้ตัวอยู่
ธาราเล่นทะเลแบบ
แล้วยังดีมีหม่ำเล่น
จ๊ะเอ๋
ขึ้นทริปหนูก็เล่นนะคะ
จ๊ะ เอ๊ะ อายะ
น้ำฟงไว้ข้างหลังคน ตัวประกอบถอย
ก็เข้าเฟรมได้อยู่
เอาไข่ออกก่อนที่แหละ เอามะม่วงไข่ออกก่อน
เอาม่วงไข่ออกมาก่อน แอะแอะออกมาก่อน เออ ชิมใหม่ดูอีกทีนึง ชิมใหม่ดูอีกทีนึง เอามาอ้ำอ้ำ อืม อืม กินอยู่ ป๊าป๊ามายืนจ้องนางนางก็เลยไม่ชอบ นี่ เซต
มันจะอ้วก
มีน้องเรียนอีกไหม กินไม้แล้ว
กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊ก
จะพูดอะไร
โมโมกุ๊กกุ๊กสิโมโมกุ๊กกุ๊กโมโมกุ๊กกุ๊กเอาหนีเฉยนะโมโมกุ๊กกุ๊กก่อนโมโมกุ๊กกุ๊ก โมโมกุ๊ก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 
รูปเดี๋ยวไม่มอง
กุ๊กกุ๊ก โมโมกุ๊กกุ๊ก กุ๊กสิโมโม กุ๊กกุ๊กเออโมโม กุ๊กกุ๊กอ้าวรูปเล่นเป็นหมาเลย กุ๊กกุ๊ก